พี่น้องชมตลาดอารยธรรมช่องครูลีนะคะ ไว้นะคะ เดี๋ยวกลับกล้องให้ชมค่ะอ่านี่ดอกสะแบงทุกคนก็จะมาถ่ายรูปตรงจุดนี้นะคะ เป็นจุดไฮไลท์นะคะ เออเป็นจุดไฮไลท์นะคะ สวยค่ะ ถ่ายคนละมุมอ่า เป็นจุดไฮไลท์แล้วก็มีข้าวของขายนะคะ คนก็มารอที่จะชมขบวน ขบวนจะแห่มาประมาณสี่โมงเย็นนะคะ เดี๋ยวหา หาของกินเย็นๆชื่นใจนะคะ เนี่ยสินค้าโอท็อปนะคะ โอ้โห พี่น้องเอ๋ยนี่ดูบรรยากาศค่ะ ก๋วยเตี๋ยวก็มี ของกินเยอะแยะนะคะ โอ้ยของกินเยอะจริงๆค่ะ ของกินเยอะๆ คุณตา ตา ตา เข้ามุมนี้ แล้วก็ออกมานี่ คุณตาถ่ายเข้ามุมนี้ แม่มุมนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวมาเจอกันตรงนี้เด้อ อ่า นะคะ เราก็ชมบรรยากาศไป นะคะ โอ้ งาน งานยิ่งใหญ่ระดับโลกก็ว่าได้นะคะ งานอุทยานประวัติศาสตร์เขาพนมรุ้ง อู้สวยค่ะ ทั้งผ้าซิ่นผ้าไหม โอ้ ทำยังไงเนาะ สวยงามมากค่ะ มีแต่ของสวยๆงามๆ โอ้ย สวยงามแฮงเนาะ สวยงามจังเลยลูก จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอนาโพนะคะ ตัวนี้ผ้าภูอัคคี
งามมาก
ใส่แล้วคงเย็นนะ งามมาก
เอามาค่ะมาค่ะ
ค่ะ อุ้ยงามมากเลยค่ะ ถ้าไม่เกษียณ ไม่ค่ะ ยังไม่ได้ไลฟ์ตัวนี้เป็นวิดีโอค่ะ วิดีโอครูลี เจ โอ วัน จ้ะมา มาได้สี่ห้าคลิปแล้ว <laughs> เสื้อสวยจังเลย ตัวเท่าไหร่คะนี่
พันสองห้าสิบค่ะ
โอ้พันสอง
ค่ะ
พันสองห้าสิบนะคะ ราคาถามให้แล้วนะคะ ใครสนใจมาซื้อได้นะคะ อ่า ที่กลุ่มลานภูษาผ้าภูอัคคีนะคะ อ่า เราไปต่อนะคะ ทองใสกันไกรทองนะคะ เป็นผ้ามัดย้อมค่ะ ผ้ามัดย้อม ว้าว สวยค่ะ สวย ผ้ามัดย้อม โอ้โห ดูเถอะพี่น้องเขาซื้อนะคะ ของขายนะคะ เฉพาะผ้านะคะนี่ เฉพาะผ้า
ทางนี้ลูก ทีม
อืม ขายดี ขายดีนะคะ ขายดี ขายดี ขายดีนะคะ โอ้โห สวยมากเลยค่ะ อ่า สแกนจ่ายก็ได้นะคะ ใครสนใจมาแวะซื้อเลยนะคะ โอ้มีหลายอย่างเลยนะคะ ตัวนี้ชมรมหัตถกรรมนะคะ หินสีบงกฎ ตำบลหนองบอนนะคะ ไปค่ะเราเดินไป
นี่ยังสวยไม่เสร็จ อันนี้ยังสวยไม่เสร็จ อันนี้สวยเสร็จแล้ว
สวยสำเร็จ
สวัสดีค่ะ
สวยสำเร็จ
อันนี้เขาสวยเสร็จแล้ว อันนี้เขายังสวยไม่เสร็จ
โลเท่าไหร่คะเนี่ย
อ่าโลละห้าสิบ
โลห้าสิบ หวานไหมคะเนี่ย
ชิมได้เลย
ไม่ไม่ได้ล้าง <laughs> ไม่กล้าทาน
ไม่ได้ฉีด
ไม่ได้ฉีดยาเหรอฮะ โอ้สุดยอดเลยนะคะ เดี๋ยวขอถ่ายตรงตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาอาหารนะคะ ก็จะเป็นอีกคนละคลิปนะคะ พาดูข้าวของก่อนนะคะ โอ้โห พี่น้องค่ะกรอบรูปเพ้นลายกระจกค่ะ สวยมากค่ะพี่น้องค่ะโอ้โหสุดๆๆเลย นี่หลวงปู่สุขอำเภอละหารทรายโอ้โหสวยมากเลยค่ะป๊าดพี่น้องพี่น้องพี่น้องกรอบรูปเพ้นลายกระจกเด้อพี่น้องเด้อสนใจมาซื้อได้เด้อค่ะเด้อรวยรวยรวยเงินล้านเข้าบ้านนะคะนี่รวยเงินล้านเข้าบ้านโอ้วิสาหกิจชุมชนนะคะ ตัวนี้ไผ่สวายจีนะคะอ้าวเจ้านี้เราก็เคยดูแล้วนี่นวดให้เลยนะคะนี่ นวดให้เลยใช่ไหม
พ่ออย่าลืมนะกด
นวดนวดอย่าลืมแล้วซื้อด้วยนะ
เพื่อทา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 ต้นคอแล้วก็บีบบีบตรงคอนิดนึงบีบขึ้นนิดๆมันจะหายเป็นไมเกรน
หายไมเกรนด้วยนะคะนี่
ครับผม
จริงหรือไม่พิสูจน์เลยค่ะ พี่ซุงโอ้ยสุดยอด โอ้โห
กำมือดู
สุดยอดค่ะ
ครับกำปล่อยกำปล่อย
สวยสวยขายดิบขายดี ขายดิบขายดีนะคะ บรรยากาศนี้นะคะ ขายดิบขายดี
ดีครับ
ขายดี คนมากมาย หมดบุรีรัมย์หมดจังหวัดบุรีรัมย์หรือว่าหมดสุรินทร์หมดศรีสะเกษนะคะ อีสานใต้ของเรางานวันนี้นะคะพี่น้องคะว้าว สุดยอด สุดยอดค่ะ นี่ค่ะ ของขายเหมือนเทน้ำเทท่าเลย ขายดิบขายดี <laughs> ขายดิบขายดีนะคะอ่าคำปิวผ้าภูอัคคีนะคะ กลุ่มอาชีพสตรีทอผ้า ไหมฝ้ายนะคะว้ายสุดยอดค่ะ สวยงามใครซื้อก็ใส่แล้วสบายเนื้อสบายตัว ไม่ใช่ค่ะ สวยไม่พอยังเย็นด้วยนะคะ เพราะทำมาจากหินนะคะอ่าโอ้สุดยอดสุดยอด อะไรสบายใส่ไปเลย นี่ก็เป็นกลุ่มสีทองไหมไทยนะคะอ่าเป็นแต่ละกลุ่มนะคะ นี่ก็เช่นเดียวกัน นี่ก็เป็นผ้าฝ้ายล้วนๆเลยค่ะอ่าตัวนี้เป็นกลุ่มแปรรูปผ้าบ้านโชคกวดนะคะอ่าใครสนใจก็มาอุดหนุนนะคะ ประชาสัมพันธ์ให้นะคะ ขายดิบขายดีค่ะ ช่องคุรีนะคะ ช่องคุรีอ่า
อะไรนะคะ
คุรีเจวันค่ะ ครูลีจะมีสองช่องนะคะ ช่อง YouTube วันนี้มาสองช่อง Facebook อีกสอง <laughs> มาให้ครบเลย ก่อนที่จะเข้ากรุงเทพค่ะ
ได้รับตังค์เยอะแล้วสิ
ก็พอได้ค่ะ พอได้ค่าขนมไม่ได้เยอะหรอกค่ะ แต่เป็นความสุขนะคะ
ใช่
ทำคลิปนี่เป็นความสุข ได้เผยแพร่วัฒนธรรม ได้อนุรักษ์พื้นบ้านเรา ได้ประชาสัมพันธ์วัดนะคะ แล้วก็สิ่งที่เคยไม่เคยเห็นเราก็พาไปชม โดยลงทุนค่าใช้จ่ายเอง <laughs>
เป็นในความสุข
ค่ะ เป็นความสุข เพราะว่าเรามีเงินเดือนเนาะ
ใช่
อ่า เราเป็นข้าราชการเกษียณแล้วไม่รู้จะทำอะไร เราไม่มีหลานเนาะ
เราไม่เครียดดี
เราไม่เครียดแล้วเรามีความสุขอ่ะ มาสองคนตายายนึกจะมาก็มาเลยได้นี่
ใช่
จ้า ว่าจะค้างที่นี่หรือจะต่อเข้ากรุงเทพยังไม่รู้ <laughs>
โคราชเหรอคะ
ไม่ค่ะ อยู่อุทุมพรพิสัยศรีสะเกษค่ะ ค่ะ อยู่ศรีสะเกษนะคะ เข้าไปชมไปทักทายได้นะคะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ไปเดินต่อนะคะอุ้ยนี่ก็กลุ่มทอผ้าบ้านสายบัวนะคะ มาช่วยประชาสัมพันธ์ใครสนใจพรุ่งนี้อีกวันใช่ไหมคะ พรุ่งนี้ยังมีอีกหนึ่งวัน ยังแห่แบบนี้หรือว่าไงพรุ่งนี้ ไม่มีแห่นะคะ วันนี้ถือว่ามาดีแล้วมีแห่นะคะ สุดยอดเลยใช่ไหมคะ แล้วแห่นี่แล้วมีแสงสีตอนไหนคะ มีแสงสีด้วยไหมคะ
อันนี้ไม่แน่ใจ
นะคะโอเค นึกว่ามีแสงสีปราสาทพนมรุ้งด้วย ค่ะ ค่ะ เป็นคนที่นี่ไหมคะ
คนที่นี่แหละค่ะ
อ๋อค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ค่ะ เดินต่อนะคะ เราเราก็ไปดูนะคะ น่ะ ของขายเยอะแยะเลย ขายดิบขายดีเนาะ ขอให้ขายดีทุกวันทุกวัน พรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะคะ ค่ะ สมพรปากเช่นเดียวกันนะคะ ขายดิบขายดีเทน้ำเทท่า มาค่ะ ใครจะซื้ออะไรมาเลือกซื้อได้เลย โอ้โห สุดยอด เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอ้ มีพัดด้วย อย่างนี้ต้องขายพัดดีแน่นอน นะฮะ ขายพัดดีนู่นกระปวนกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะฮะ ฟังแล้วเพลินดีเนาะ เป็นกลุ่มอะไรนะ กลุ่มงานประดิษฐ์ผลิตภัณฑ์จากกระโปะ กระโปะก็คือกะลาค่ะพี่น้องค่ะ
สองอันห้าสิบครับ
สองอันห้าสิบ นึกว่าสามอันห้าสิบ
ไหนครับ
<laughs>
เสือเสือทางนู้นครับ โซนทางนู้นมีเสือครับ
มีเสือขายด้วย
ครับผมแม่แม่ท่านก็
โอ้สุดยอด นี่นะคะ มานะคะพี่น้องค่ะ มาชมงาน อ่า อุทยานประวัติศาสตร์เขาพนมรุ้งนะคะ พรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะคะ วันนี้ก็เลยมาเผยแพร่วัฒนธรรมอีสานบ้านเฮา อีสานใต้ด้วยค่ะ นี่ดูแค่คนนะคะ นี่เอาชมแค่แค่กระเป๋านะคะ กระเป๋าสมุนไพรนะคะ มีทุกอย่างว่างั้นเถอะ รับรองไม่ผิดหวังนะคะ มางานนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ กระเป๋าก็น่ารักนะคะ น่ารักสะออนสะออนกับพี่น้องค่ะ สะออนแห้งนะคะ กลางคืนก็มีงานค่ะ เพราะว่ามีของขายนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมต่อนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะคะ กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ขอบคุณนะคะ ขอให้ทุกคนร่ำรวยเงินทองเฮงๆปังๆนะคะ อ่า นี่ค่ะ พามาชมผ้าไหมนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมอาหารค่ะ